วันนี้สดใสสดใสสดใสทำอะไรดีนะ มีใครมาหาหรือเปล่าดูสิ ไม่มีใครให้ปิดประตูกับ
ล้างมือล้างมือล้างหน้าล้างหน้า
อ๋อ ไม่มีที่ล้างหน้าเลยฮะเล่นคอมไม่ได้ตื่นมาไม่ควรเล่นคอม เดี๋ยวว่านเพื่อนซีมีน้ำห้องน้ำหรือเปล่า
ไปดู Facebook สิ
ว้าโทษทีฉันเผลอขุดประตูให้นาย
ฮะประตูฉันโอ้ไม่นะฉันต้องไปหาที่ Nether สินะนี้ไม่เป็นไร ไปค้าประตูใหม่เองก็ได้
เฮ้ย
แล้วนายมีไม้บ้างไหมเนี่ย
ฉันไม่มีอ่ะ
รู้สึกแปลกๆเลย
วันนี้เราก็จะมาถ่ายคลิปกันนะคะทุกคน
อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยว้าวแร่
อ๋อ
อะไรเนี่ย ซื้อทำไม
เฮ้ยไปเที่ยวดีกว่า
ไม่เป็นไรประตูแบบนี้ก่อนแล้วกัน
จริงด้วยฉันต้องการสร้าง
นี่ประตูฉันอยู่ไหนเพื่อน
ที่วิทยาศาสตร์
โอ้ยนึงนะเพื่อน
จริงด้วยนี่เรากำลังเป็นครีเอทีฟอยู่นี่ฉันขอเวลาแป๊บนะ ฉันขอเวลาไปสร้างหม้อก่อนนะ
โอ้ ย
เลย
นี่มันไม่ได้อัดอยู่
ฉันขอไปข้างก่อนนะ
นับเลย โอเค
ขอโทษด้วยนะเพื่อนนี่นายมารบกวนฉันทำไมฉันกำลังอัดคลิปอยู่ ฉันจะสร้างหม้อละ
ขอนั่งใกล้ๆ
ปึ๊บ ตรงนี้แหละแล้วฉันก็จะใส่น้ำลงไป เพื่อนนายอย่าเพิ่งมานะฉันกำลังจะต้มน้ำซุป
วันนายต้มน้ำอยู่เหรอ
ใช่นี่ฉันเป็น
ช่วงนี้ฉันรู้สึกอากาศหนาวแฮะ
ครีเอทีฟ ฉันกำลังเป็นครีเอทีฟ
ฉันรู้สึกหนาว
ฉันจะให้น้ำแก่นายนะ ให้ถังนายดีกว่า ให้ถังนายแทนดีกว่า นี่นายมีเหมือนฉันเลยเหรอฉันก็มีเหมือนนายนะ ตรงนี้เนี่ยโอ้ฉันสามารถสร้างเหมือนได้เลยล่ะ นี่เป็น survival กันแล้วนะ
มีหมวกมีกางเกงมีรองเท้า
ดู โอเคเป็น survival กันแล้วค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาเก็บถังกันก่อนดีกว่าเนาะ ไม่ให้เพื่อนมามีความรุงรังพลังปรุง
รู้สึกอากาศหนาวช่วงนี้ใส่ชุดดีกว่า
เฮ้ยเพื่อนเราไปเที่ยวกันไหม ฉันว่าไม่หนาวเลย เฮ้ยฉันเริ่มมาเลยฉันก็เริ่มหนาวแล้วแต่ฉันไม่มีเกาะอาโทษทีนะ
เอ้าแย่จังเลยฉันมีของแค่ชุดเดียวอะนะ
อ๋อเราไปผจญภัยกันหลังบ้านว้าเกือบขุดแล้วแล้ว
ขุดอะไรขุดอะไร
ว้าวนั่นร้านอะไรนะนั่นแป๊บเดียวก็จะเจอร้านอย่างนั้นแล้ว
ว้าว เห็น Netherite ด้วยไปดูกันดีกว่า
รีบวิ่งไปกันเถอะ
เยี่ยม
ว้าวนั่นไก่สีฟ้าหรือเนี่ยไก่เพชรเหรอ ที่นี่มันโอ้ no โอ้มาเปิดประตูดูข้างในกันดีกว่า
ว้าวสุดยอด
ว้าว เอ๊ะแต่เราเข้ามาในนี้ ว้าวโทษทีนะ
อ่า ไม่ได้นะแล้วเข้าไปเราจะโดนโจมตีเขาบอกว่าเห็นไหม
64
ถ้า64เราต้องไปขุดกัน
เราต้องไปหาเงินมากัน เราจะต้องช่วยกันนะเพื่อน
ใช่เราไปหาเงินกัน
โอ๊ยนายรอฉันด้วยสิเราจะได้ไปเอาหาเงินด้วยกัน
โอเค
ว้าว ตรงนี้มันมีแร่เยอะแยะเลย ว้าว ไหนดูสิ ร้านนี้
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ XO 64ไม่เข้าใจเลยอ๋อไม่มี
อ๋อ
แร่เข้าใจแล้ว
เย้งั้นเราไปรีบไปเอา pickaxe มาขุดกันเถอะ
เยี่ยมเลย
นี่นายจะมาขวางทางฉันสิ ปิดประตูด้วยนาย
pickaxe ไหนดีนะ
บ้านนายนี่สบายจริงๆเลยนะ
pickaxe นี้จะดูจะพังแล้ว
เอา pickaxe เพชรดีกว่า แช่ได้อะ นี่เป็นไง pickaxe ฉัน ให้ไปขุดแล้วนะ
โอ้สุดยอดเลยไม่นะ มันขุดตัวมันเองไม่ได้งั้นก็ต้องเอา pickaxe นี้ขุดได้เยอะเลย
ฉันจะเอามรกตเอ้ยฉันขุดไม่ได้อะ
ฮะขุดไม่ได้เหรอ
ฉันขุดไม่ได้เลยเนี่ย ว้าวมรกตขุดไม่ได้แต่ขุดเหล็กได้
ขุดมรกตได้นายขุดมรกต
ฉันจะไปเอาเพชร ฉันจะไปเอาเพชร ฉันจะเอาเพชร เอ๊ะได้เพชรแล้ว เอาได้เพชรแล้วโอ้โห ฉันได้เพชรแล้ว
เยี่ยมฉันจะเอามรกต
ฉันจะเอา redstone เย้ได้ redstone แล้ว
เย้ฉันได้มรกตแล้วได้เลเวลด้วยที่ต้องเอาควอต
ฉันจะเอาเม็ดทองเย้
เย้ได้เลเวลด้วยว้าวในนี้มีหีบอยู่แต่เราขุดแต่เราเอาไม่ได้
เออเราต้องขุดตรงนี้ออก เปิดดูสิ เย
ว้าวมีเงินอยู่ข้างในนายเอาหมดเลยเหรอเงี้ย
้มรกต เอาก็มันอยากกันไม่ได้นี่
ไม่เป็นไร
จะเอาไปจ่ายกันเถอะเราจะได้ด้วยกันไง
จริงด้วยไปกันเร็วไปกันเถอะ
รีบไปที่ร้านนั้นกัน
เยี่ยม
อุ้ยฉันเผลอย่อ ฉันต้องมีอะไรเศร้าๆเกิดขึ้นแน่ๆเลย รีบไปหาคุณลุงคนนั้นกันเถอะ
เยี่ยมไปหาคุณลุงคนนั้นกันเถอะอู้หูรอฉันด้วย
คุณลุง ว้าวนั่นมาอะไรเนี่ยหลอดลมเหรอ
หืม
เนี่ยหลอดลมเหรอเนี่ย
นะหลอดลมอะไร
ข้างๆฉันเนี่ย
โอ้โหนี่มันอะไรเนี่ย
ที่ฉันยืนอยู่บล็อกอะไรเนี่ย
มันคืออะไรนะฉันขอไปเทสก่อนนะมันดูน่ามันดูอันตรายมากเลย
ว้ายนี่ทำไมฉันยืนอยู่ตรงนี้ล่ะ
ตรงไหน
ทอง นี่ เฮ้ยนี่เรากำลังรออยู่นะ
ฉันขอเทสก่อนนะเพื่อน โอ้ไม่มันอันตรายมากเลย ดูสิมาเดินมาเดินมาสิเพื่อน
โอ้ฉันจ่ายแก่คุณลุงคนนั้นไม่ได้อ่ะ
นี่นายมาเดินมาเร็วเพื่อน
โอ้จ่ายจ่าย
ตรงนี้มีไฟไหม้ด้วยน่ากลัวมากๆเลย
ใช่แล้วคะคุณครู อ้าวได้ไปจุดแล้วเนี่ย
เจ้านั่นมันน่าไอของชิ้นนั้นมันน่ากลัวมาก
ใช่ฉันจะเข้าไปเอาของเงินเนาะ
ๆเอ้ยฉันไปด้วยสิอย่าขังฉันไว้
ฉันไม่ได้ขังนายฉันต้อง
ว้าวชุดเกราะเพชร enchant ว้าว
ฉันได้แล้ว
เยี่ยม
ฉันไม่ได้อะไรเลย
เอ้ยฉันแบ่งให้เราจะเอาอะไรนายจะเอาเสื้อหมวกหรืออะไร
ฉันจะเอาเสื้อฉันชอบเสื้อ
โอเค
เสื้อเป็นจุดเด่น ฉันต้องการเสื้อกับกางเกงนะ
ไปเลยกางเกงด้วยใช่ไหม ข้างหลังแล้ว
ว้าวไหนข้างหลังข้างหน้าข้างหลังก็มีแต่หีบอ่ะ
ข้างหลังนายอะ
ไหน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 
เอ้ยนี่มันคันโยกอะไรอ่ะน่าตื่นเต้นจังเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะมีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ว้าวเพชรรัวๆเลยสุดยอด
อะไรหรอ
ว้าวฉันได้เพชรรัวๆเลย
ว้าวฉันก็ได้เหมือนกัน
สุดยอด
เสียงด้วยไป
ว้าวอุ้ยโทษทีโทษที
แต่ฉันไม่ได้เลยฉันได้เพชรแค่50เอง
ว้าวในนี้มีเพชรเต็มเลยไปเอาเพชรกันดีกว่า
นี่ฉันขอด้วยสิอย่าเพิ่งแย่งฉันก่อนฉันจะกำลังเก็บของอยู่นะโอ้ยใช้ชุดก่อนเลยดีกว่า โอ้โหเป็นไงฉันดูเหมาะกับอากาศหนาวนี่หรือเปล่าอ่ะ
โอ้ฉันว่านั่นมันดูเท่ดีอ่ะ
เหมาะกับอากาศหนาวนี่หรือเปล่าว้าวเพชรรัวรัวรัว ฉันเอาแค่สี
เพชรเต็มตัวเลย
ฉันเอาแค่สีกองพอฉันชอบเลขคู่ฉันจะเอาของที่พอดีพอดีกับตัวฉันกลับบ้านกันนะบ๊ายบาย
โอ้ ตอนนี้ฉันเพชรเต็มตัวแล้ว
ดึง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  เย้
เยี่ยมเลย
เรารวยแล้วเรารวยเพชรแล้ว
เย้คุณลุง
ดึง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 
มีของดีแล้วเย้แต่เสื้อฉันยังเป็นเสื้อหนังอยู่เลย
เอ๊ะฉันเห็นอะไรข้างหลังนั้นนะ
หืมข้างหลังไหน
มันเป็น
ว้า
ว้าวหีบเพชร
แล้วเราจะมาเจอหีบเพชรใน EP หน้ากันนะครับ ไปกันเพื่อน เรากลับกัน
แต่ฉันอยากไปเอาหีบนั้นแล้วว่า
ค่อยไปหาหีบเพชรข้างหน้านะ เพราะฉันว่าครั้งนี้มันเราหามาเยอะมากๆแล้ว
ให้ไปต่อ EP หน้าใช่ไหม
โอเค ว้าว ตรงนี้มันก็หลุมอะไรกันนะ
ว้า
ยอดมัน ว้าวว้าว อะไรเนี่ย ฉันว่าปิดก่อนดีกว่านะ เราอย่าสนใจมันเลย
ฉันเห็นข้างล่างแล้ว
โอ้โหข้างล่างนั่นน่ะ
นายอย่ามาค้างฉันสิฉันจะ
เจ็บ เออเจ็บตรงไหนเนี่ย
ว้าวข้างล่างมันมีของดีด้วยฉันต้องดูรอบๆให้ทั่ว
ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
ว่ามันมีอะไรนอกจากนี้หรือเปล่า ฮะ โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยไปดีกว่าเนาะ
โอเค ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
มีแค่บล็อกที่เราขุดไม่ได้
ฉันว่านายเอาบล็อกดินกลับเหมือนเดิมดีกว่านะ
ฉันขี้เกียจวางแล้วว่ะรีบกลับบ้านไปเถอะเราจะได้เอาไปสร้างอะไรได้ไง แล้วทำไมฉันเดินไม่ได้เนี่ย
วางบล็อกดินกลับไปตรงที่เป็นปุ่มตรง
ไม่ต้องแล้ว เย้
โอ้ช่วยด้วยฉันขึ้นไม่ได้
เราจะไปกันเถอะ ไปละไปละบ๊ายบายนะบ๊ายบาย
นี่ได้แล้ว
บ้านนายไม่คิดจะซ่อมแซมหน่อยเหรอ
หืม
บ้านนาย
ฉันไม่มีของอ่ะ ทำไงล่ะฮะ
ฉันจะเอาดินไปเก็บในหีบฉัน เอาของดีทุกอย่าง ตึ๊บบังไว้ตรงนี้ ตึ๊บ เอาของดีเพชรพื้นที่ของหีบหนึ่งอันนี้มันน้อยแท้เนาะ แป๊บเดียวก็จะเต็มแล้ว
สุดยอดของดี
เรามีของเกือบจะเต็มหีบแล้วเนี่ย ค่ำแล้ว ไปนั่งโซฟาบ้างดีกว่า คลิปนี้ยังไม่ได้นั่งโซฟาบ้างเลยนะเนี่ย
ฉันอยากรู้ว่ามันจะนั่งโซฟาด้วยกันได้หรือเปล่า
ซิด ฮ่า สนุกจังเลย
โอ้สุดยอดเพื่อน ฉันเก็บของจนของล้นหีบแล้ว
ว้า วนี่คือฉันจะต้องซดน้ำซุปก่อนนะ ฉันจะต้องคราฟพลั่วขึ้นมาให้ได้ พลั่วฉันต้องการพลั่ว ฉันไม่มีพลั่วในตัวเลยแฮะ ฉันกินซุปไม่ได้อะ แล้วพลั่วคือช้อน งั้นกินทีเดียวเลย ซูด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  สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ